สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำแกงเนื้อมะเขือนะครับ อันนี้ก็คือที่จะทำนะครับ อย่างแรกนะครับ เนื้อนะครับ สามร้อยกรัมนะครับ เสร็จแล้วน้ำมะพร้าวกะทินะครับ สองร้อยกรัมนะครับ เสร็จแล้วมะเขือนะครับ ห้าลูกนะครับ หกลูกนะครับ เสร็จแล้วพริกยาวนะครับ สามชิ้นนะครับ สามอันนะครับ เสร็จแล้วพริกป่นนะครับ หนึ่งช้อนนะครับ เอ้ยไม่ใช่พริกป่นครับ อันนี้พริกนะครับ อันนี้ก็น้ำตาลปี๊บนะครับ หนึ่งช้อนนะครับ เสร็จแล้วน้ำปลานะครับ สามช้อนนะครับ เสร็จแล้วใบมะกรูดนะครับ นี่ก็ใบโหระพานะครับ แล้วเราก็มาตัดนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาตัดมะเขือนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่มะไอใส่น้ำมันนะครับ บนกระทะนะครับ เสร็จแล้วใส่พริกแกงนะครับ ลงไปนะครับ แล้วคนนะครับให้มันละลายนะครับ ละลายกับน้ำมันนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาใส่น้ำกะทินะครับ ใส่ครึ่งไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ คนนะครับให้เข้ากันนะครับ นี่ก็เนื้อนะครับ เราก็เทลงไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ เราก็จะมาใส่น้ำปลานะครับ เราคนนะครับ เสร็จแล้วก็มาใส่มะเขือนะครับ คนนะครับให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วกะทินะครับ กะทิครึ่งที่เหลือนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่นะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่พริกนะครับ ที่เราตัดไว้หั่นไว้นะครับ นี่นะครับ ใบมะกรูดนะครับ สามนาทีนะครับ เสร็จแล้วมาใส่โหระพานะครับ หลังจากสามนาทีนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักหนึ่งนาทีนะครับ หลังจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาใส่ตัดจานนะครับ ตัดใส่จานนะครับ อันนี้นะครับ แกงมะเขือนะครับ ง่ายๆนะครับ ลองทำดูนะครับ อร่อยนะครับ